สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ การเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าของบาร์เซโลนาเริ่มกลายเป็นประเด็นสำคัญ เนื่องจากทีมกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนผ่านยุคของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ แม้ว่าเขานะครับจะยังคงเป็นกุญแจสำคัญในเกมรุก แต่ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นและโอกาสบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้น สโมสรจึงต้องเริ่มมองหาตัวแทนที่สามารถรับหน้าที่นี้ได้ในระยะยาว เพื่อให้ทีมสามารถรักษาความแข็งแกร่งในเกมรุก และเป้าหมายในการแข่งขันทั้งในประเทศและระดับยุโรปในอนาคตนะครับ บาร์เซโลนาอาจพิจารณาดึงตัววิกตอร์ โยเคเรส ศูนย์หน้าชาวสวีเดนจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาเป็นตัวแทนของเลวานดอฟสกี้ หากกองหน้าชาวโปแลนด์ตัดสินใจยุติเส้นทางการค้าแข้งในถิ่นคัมป์นู การเปลี่ยนแปลงนี้นะครับเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เมื่อพิจารณาจากอายุและบทบาทในทีมของเลวานดอฟสกี้ในปัจจุบัน ผลงานของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปแล้ว 19 นัด ยิง 20 ประตู และทำไป 2 แอสซิสต์ซึ่งเจ้าตัวยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงในระดับสูงสุดแม้ในวัยที่มากขึ้น เขาเป็นกุญแจสำคัญของเกมรุกของบาร์เซโลนาและยังมีส่วนสำคัญในการพาทีมไล่ล่าความสำเร็จทั้งในลาลิก้าและแชมเปี้ยนส์ลีกแต่อย่างไรก็ตามนะครับ สัญญาณของการหาผู้สืบทอดเริ่มปรากฏขึ้น เนื่องจากสโมสรต้องการเตรียมตัวสำหรับอนาคต และวิกตอร์ โยเคเรสเป็นนักเตะที่น่าจับตามองอย่างมาก ซึ่งในฤดูกาลนี้นะครับ ผลงานกับสปอร์ติ้งลิสบอนเขาลงเล่นไปแล้ว 22 นัด ซัดไป 16 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์โยเคเรสเป็นกองหน้าที่กำลังฟอร์มร้อนแรง ด้วยสถิติการทำประตูที่โดดเด่น สามารถเชื่อมเกมและสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ จุดเด่นของเขาคือความรวดเร็วและพลัง ซึ่งเหมาะสมกับเกม pressing ที่บาร์เซโลนากำลังพัฒนา เขาเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกของสปอร์ติ้งลิสบอน โดยเฉพาะในลีกโปรตุเกสและการแข่งขันในระดับทั่วยุโรป เลวานดอฟสกี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นกองหน้าระดับโลกที่มีประสบการณ์และความสามารถในการจบสกอร์ที่สูง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ วิกตอร์ โยเคเรสก็แสดงศักยภาพในฐานะกองหน้าดาวรุ่งที่มีความครบเครื่องและเหมาะสมกับสไตล์การเล่นที่ทันสมัย หากบาร์เซโลนาต้องการเปลี่ยนผ่านยุคของเลวานดอฟสกี้ การดึงตัวโยเคเรสอาจเป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับอนาคต และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ